นี่หมอเขมรน่ะเขาเสกของใส่ขาเราน่ะ รู้ตัวเปล่าเราจะเป็นโจทย์กับใครเปล่า ฮะ
เอาออกให้ไง
ฮะ แล้วไปหาคนอื่นมายัง ฮะ
ไม่ได้ไปหาแต่หมอโรงพยาบาล
<laughs> อ่ะขออนุญาตลงไปเวียนทานทั้งคู่นะนี่เป็นไรอ่ะ
ลูกสาว
ลูกสาวเอา
แต่หนูเกิดอุบัติเหตุมาแล้วแขนใส่ได้3 เดือน
แล้วคุณแม่เป็นไร
ข้อเข่าน่าจะเสื่อมแล้วแกเดินไม่ค่อยไหว
ขาเนี่ย เข่าเสื่อม
น่องจะ
ไปใส่บาตรคนละ200นะ เอาเดี๋ยวอัดพลังให้ ลูกสาวปวดตรงไหน
เนี่ยค่ะ
ไหล่ตรงไหนอีก
ข้อศอกค่ะ
ข้อศอกเอาแม่ปวดตรงไหน
หัวเข่าเนี่ย
อันนี้โดนของแม่นี่โดนของ ลูกสาวไม่ได้โดนของ ลูกสาวเขาเรียก
แล้วขาชาตลอดเลย
ก็เนี่ยให้ไปใส่บาตรนะคนละ200อ่ะนะ เนี่ยเวลาใส่บาตรนะก็บอกว่าขอแก้บน อุทิศงูพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดพูดแค่นี้พูดทั้งสองคนเลยก็ได้นะจำไว้นะ จำได้เปล่า เอ้า จำได้หรือเปล่า อุทิศให้ใคร
ให้กับเจ้ากรรมแล้วก็งู
พญานาค
พญานาค
แล้วก็ขอแก้บน
แก้บน
บอกแม่ด้วยนะ อ้าวโชคดีนะ ดี เดี๋ยวต้อง นี่เอาเรียกขวานฟ้า ขวานฟ้า ขวานฟ้าหน้าขาว แข่งกับขวานฟ้าหน้าอะไรนะ ตอนเด็กๆเคยดูไหม อ้าว ขอต้อนรับสู่บ้านขวานฟ้าหน้าขาว ดูดิเดินโล่งไหม มันเกะกระดูกตรงหมดแล้วนี่ ก็ขับออกหมดแล้ว อ้าว พอที เอาใส่หน่อยใส่หน่อย อ้าว ลุกขึ้นเดินแม่
เดี๋ยวก่อนใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
<laughs> ดีดีอ้าว เดินดูที่ไหลดีขึ้นไหม เรียนดูเบาไหม
เบาค่ะ
รีบไปทำบุญนะ
ค่ะ
รีบไปใส่บาตรนะ200นะอ้าวแม่ลองเดิน
อ่ะ
เบาขึ้นไหม
เบา
รีบไปใส่บาตรนะ
อ่ะ
รีบทำนะรีบทำนะ